คุณผู้ชมคะแบรนด์ Hisense เนี่ยต้องการที่จะผลักดันประเทศไทยนะคะ ให้เป็นศูนย์กลางในการผลิตตู้เย็นและเครื่องซักผ้าในอาเซียนเลยนะคะ ดังนั้นจึงได้มีการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมการผลิตอัจฉริยะ Hisense ขึ้นในประเทศไทยค่ะ
Hisense ทุ่มเม็ดเงิน 4,700 ล้านบาท ผลักดันไทยเป็นฮับการผลิตตู้เย็น เครื่องซักผ้าของอาเซียน พร้อมเดินหน้าจัดพิธีวางศิลาฤกษ์ นิคมอุตสาหกรรมการผลิตอัจฉริยะ Hisense คาดว่าแผนระยะที่ 1 จะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในกลางปี 2569 และสามารถรองรับกำลังการผลิตได้มากกว่า 2,600,000 เครื่องต่อปี ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของ Hisense ในการขยายเครือข่ายการผลิต และกระจายสินค้าให้ครอบคลุมตลาดที่เติบโตอย่างรวดเร็ว
今天是海信在这个泰国开的第一个这个工厂，所以说我们非常的激动。泰国也是海信在泰国投资建设了 HA 智能制造工业园，也是海信立足于东盟面向全球很重要的一步，也是海信未来发展的一个非常重要的开篇。
สำหรับนิคมอุตสาหกรรมการผลิตอัจฉริยะ Hisense จัดตั้งขึ้นภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรี 2 อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี เพื่อเป็นฐานการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทตู้เย็นและเครื่องซักผ้าที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รองรับความต้องการของตลาดที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง พร้อมเพิ่มประสิทธิภาพและขีดความสามารถการแข่งขัน ให้กับประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลาง CLMV ซึ่งช่วยยกระดับคุณภาพสินค้าและสร้างความสามารถในการแข่งขันในตลาด